สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ กับผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ กับช่องทาง YouTube นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ กะเงียบหายไปโดนนะครับ สำหรับช่องทาง YouTube แต่ถ้าท่านใดนะครับที่ติดตามผมทาง Facebook กะสิได้เห็นความเคลื่อนไหวอยู่นะครับว่าบ่ได้เงียบนะครับ บ่ได้เงียบ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามนำแน่นะครับ ทางช่องทางเฟซบุ๊กนะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ บ่ได้อยู่บ้านโดนเลยนะครับ บ่ได้อยู่บ้านโดนเลย บ่แม่นสิเกือบ 3 อาทิตย์นะครับ บ่ได้อยู่บ้านเลยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ เป็นเช้าวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ครับ เพิ่งได้เข้าบ้านนะครับ มาจากเชียงรายเมื่อคืนนี่นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปลาวนะครับ มื้อนี้ก็สิได้ไปอีกแล้วนะครับ ก็มีเวลาบ่หลายก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ ว่ารถอยู่เฮามีคันใดแน่นะครับ สำหรับช่องทาง YouTube ก็เงียบหายไปโดนอยู่นะครับ แต่ว่าช่องทาง Facebook นี่เคลื่อนไหวอยู่ทุกมื้อนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้นำแน่นะครับ สำหรับช่องทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางเพจนะครับ ช่องทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดติดตามนำแน่นะครับ มื้อนี้จะไปสมุทรปราการต่อนะครับ มีเวลาเดี๋ยวถ่ายรถให้พี่ให้น้องทาง YouTube เฮาได้เบิ่งกันก่อนนะครับ มาเข้าไปเบิ่งกันเลยนะครับ บ่เว้าหลายใหญ่ฮะ มาเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกนี่เป็น NPR 130 แรงนะครับ NPR 130 แรง รถตัวนี้จดทะเบียนปี 2545 ครับ เป็นกระบะแผ่นข้างเหล็กคอกเหล็กนะครับ เฟืองท้ายเอฟ เบรกลม เครื่องดี คัสซีสวย เทอร์โบ พาวเวอร์แอร์นะครับ NPR 130 แรง ยาว 5 เมตรครับ รถตัวนี้เปิดเตยเฟืองท้ายเอฟนะครับ เฟืองท้ายเอฟ เบรกลมแล้วเรียบร้อยนะครับ รถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทสำหรับ NPR 150 แรงปี 45 ตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็น NPR 130 แรงนะครับ NPR 130 แรง รถตัวนี้จดทะเบียนปี 2550 นะครับ จดทะเบียนปี 2550 เป็นตู้ 6 บานยาว 5 เมตรนะครับ ตู้ 6 บานยาว 5 เมตร เครื่องดีคัสซีสวยเทอร์โบ power แอร์เบรกลมนะครับ พร้อมใช้งานเลยเปิดราคาไว้ที่ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาทสำหรับ NPR 130 แรงปี 50 นะครับ ตัวต่อมานี่เป็น NPR 115 แรงนะครับ NPR 115 แรงหลังคาโดยสารนะครับ รถตัวนี้จดทะเบียนปี 37 เป็นตัวสั่งลุยแท้นะครับ เป็นตัวสั่งลุยแท้ครับ เป็นหลังคาโดยสารยาว4เมตร30นะครับยาว4เมตร30กว้างเมตร90นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 225,000 บาทนะครับ 225,000 บาทครับ กับ NPR 115 แรงเสียสั่งลุยหลังคาโดยสารครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานี่ก็เป็น NPR 120 แรงนะครับ NPR 120 แรงเป็นรถจดประกอบนะครับ พวงมาลัย power เบรกลมนะครับ วางเชนทาดาโน่2 ตัน 3 ปอก 2 ชักนะครับ รถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทครับ NPR 120 แรง เชน 2.5 ตันพวงมาลัย power เบรกลมครับ ต่อมานะครับ ต่อมานี่ก็เป็น NKR 88 แรงนะครับ NKR 88 แรงจดทะเบียนปี 2550 นะครับ เป็นกระบะเหล็กทั้งลูก4ล้อกลางนะครับ4ล้อกลางเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกยาว3เมตร20กว้างเมตร90นะครับ รถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทครับ NKR 4ล้อกลาง88 แรงครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น NKR 120 แรงนะครับ NKR 120 แรงหลังคาโดยสารนะครับ ยาว4เมตร30กว้างเมตร90ครับ NKR 120 แรงยาว4เมตร30กว้างเมตร90นะครับรถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ 280,000 บาท NKR 120 แรงหลังคาโดยสารครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานี่เป็น Isuzu 115 แรงยาว 5 เมตรนะครับ เป็น Isuzu 115 แรง รถตัวนี้จดทะเบียนปี 35 นะครับ ปี 35 เครื่องดีคัสซีสวย แผ่นข้างเหล็กนะครับ แผ่นข้างเหล็กพื้นไม้นะครับ ยาว 5 เมตร กว้าง 2 เมตร 10 ครับ รถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 220,000 บาทนะครับ 220,000 บาทครับ NPR 115 แรงยาว 5 เมตรนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นฮีโน่120 แรงนะครับ เป็นฮีโน่120 แรง พื้นเรียบท้ายลาดไฮดรอลิกนะครับ เป็นฮีโน่120 แรงพื้นเรียบท้ายลาดไฮดรอลิกนะครับ รถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทครับ เป็นพื้นเรียบท้ายลาดไฮดรอลิกนะครับ นี่ พร้อมใช้งานเลยครับนี่ ฮีโน่120 แรงครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็น NQR 150 แรงนะครับ NQR 150 แรง เทอร์โบ power นะครับ เทอร์โบ power รถตัวนี้คันผมจำไม่ผิดว่าเป็นเฟืองท้าย F ละเป็นเฟืองท้ายธรรมดานะครับ เฟืองท้ายธรรมดา ยาว5เมตร50นะครับยาว5เมตร50แผ่นข้างเหล็กนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลย รถตัวนี้จดทะเบียนปี 2547 ครับ รถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 375,000 บาทนะครับ ไปตามสภาพนี้ 375,000 บาทครับ NQR 150 แรงยาว5เมตร50นะครับ ตัวต่อมานี่เป็น NPR 130 แรงนะครับโอ้บ่แม่นเป็น NQR แมนเป็น NPR น่ะ รถผู้เฒ่าบนหัวก็ซื้อเขาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเบิ่งเลขกับซี่แป๊บหนึ่ง ดูเลขกับสีก็รู้แล้ว อ่ะ เป็น NQR นะครับเป็น NQR ว่ามันเครื่อง105ก็ว่าเมียนนะน่าจะเป็นเครื่อง103เครื่อง105 105วะ105นะครับเป็นเครื่อง105เป็น NQR 150 แรงครับ ผู้เฒ่าบนหัวกระสือขอตรวจขออภัยนะครับ เป็น NQR 150 แรงนะครับ เชนบวกดัมนะครับ เป็น QR 150แรงเคนบวกดำตัวนี้นะครับ เคนใหญ่เลยพี่น้องนะครับเป็นเคน3ตันนะครับ หรือน่าจะเหลือเฮ็ดสีกระบะนะครับตัวนี้น่าจะเหลือเฮ็ดสีกระบะ รถผู้เฒ่าบนหัวก็ซื้อเขาผมก็หัวก็เข้าบ้านขอโทษขออภัยนะครับว่าท่านได้เบิ่งรายละเอียดของรถ นี่เป็น NQR 150แรงนะครับเชนบวกดำนะครับ นี่ ช่างเพิ่นกำลังเก็บงานอยู่ ตัวสุดท้าย นี่เป็น NPR นะครับเป็น NPR 115แรง วางเคนทาดาโน่ 2.5 ตันครับ สีเชนเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับสีกระบะเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่สีหัวนะครับช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่ เหลือตั้งแต่สีหัวนะครับ นี่ NPR 115แรง วางเคน 2.5 ตันนะครับ เดี๋ยวเก็บงานเสร็จเดี๋ยวจะมาแจ้งรายละเอียดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ มาไปเบิ่งด้านหลังกันต่อนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อ รถตัวนี้เป็น NPR 120แรงนะครับเอ้ย115แรงนะครับ NKR 115แรง สวัสดีช่างดีด ท่านนี้ที่หยังเนี่ยรถตัวนี้
ธรรมดา
ฮะ ขึ้นกระบะธรรมดาอันบ่ ขึ้นกระบะธรรมดานะครับ NPR 115แรงนะครับ5 เมตรบ่5 เมตรบ่ ว่ามัน5 เมตรเลยนี่5 เมตรนะครับยาว5 เมตร ช่างมันกำลังเก็บงานอยู่นะครับ เมืองตัวต่อมานะครับเป็นเบียบดำนะครับ เป็นไหนทางเอกทางโอ พร้อมใส่งานไว้นี่ ลองเลยเตี๋ย <laughs> เหลือยัง เหลืออะไรเชื่อม เหลืออะไรเชื่อมนะครับ สร้างเอกกับสร้างโอคนเฮ็ด เป็นนิสสันนะครับเป็นนิสสันฝาขาว เป็นนิสสันฝาขาว กระบะดำต่อไม้ทั้งลูกเลยนะครับกระบะดำต่อไม้ทั้งลูกเปิดได้3ทางนะครับ รถเฮาหรือรถลูกค้านี่คันนี่ ฮะ รถเฮามันบ่ เปิดได้3ทางนะครับเดี๋ยวสร้างบันไดเชื่อมอยู่ คลิปหน้าจังมาเบิ่งกัน เบื้องด้านหลังนะครับ อยู่สวนกันยังมีอีกเด้อพี่น้องรถ หลายพวดนะครับช่วงนี้ บางครั้งผมอาจสิบ่ทันได้แจ้งราคานะครับเพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านโดนอีหลี ผู้เฒ่าเพิ่นซื้อเขาก็บ่ทันได้ถามกันอยู่บ่ทันได้เห็นหน้ากันอยู่นะครับ เห็นแต่ขี่รถไปบอกไปบ่ทันได้ถามหมดกัน มาตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเป็น NKR 130แรงนะครับ NKR 130แรงรถตัวนี้จดทะเบียนปี50นะครับห้างแท้ เครื่องดีคัสซี่งามนะครับ กระบะ คอกเล็ก นะครับยาว4เมตร30กว้าง เมตร90ครับ เครื่อง130แรงนะครับเทอร์โบพาวเวอร์นะครับแอร์บ่มีเดี๋ยวแอร์นี่ผมติดไม่ทั้งระบบเลยแต่ว่าถ้าไปสภาพนี้นะครับ ถ้าไปตามสภาพนี้นะครับ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทครับพี่น้องครับ NKR 130แรงปี50นะครับ ไปตามสภาพนี้เลย 245,000 บาทนะครับเครื่องดีกับซี่งามพี่น้อง เทอร์โบพาวเวอร์นะครับแอร์บ่มี ตัวต่อมานะครับตัวต่อมานี่เป็น NKR 88แรง4ล้อกลางครับ NKR 88แรง4ล้อกลางรถตัวนี้ เป็นดัมนะครับเป็นดัมกระบะเก่านะครับเป็นดัมกระบะเก่า ก็ที่เหลือเจ็บสีหัวนะครับเหลือเจ็บสีหัว เดี๋ยว จังมาเบิ่งกันนะครับเจ็บสีหัวแล้วกันเดี๋ยว เรื่องราคาจังมาว่ากันอีกเทียนึงนะครับ NKR 4ล้อกลาง88แรงนะครับ ดัมกระบะเดิมนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมานี่ก็เป็น Isuzu 175แรงสไลด์นะครับเป็นรถสไลด์พี่น้องนะครับ NKR 175แรง เป็นรถสไลด์นะครับรถตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาทครับเฉพาะถาสไลด์ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับ Isuzu 175แรงสไลด์คันนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือรถทั้งหมดนะครับที่อยู่อู่เฮาในตอนนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ 0913544524 นะครับ 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ่ว่าที่เป็นช่องทาง Facebook นะครับ ช่องทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ ช่องทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ เราก็ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube ซื้อ-ขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ ซื้อ-ขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางเพจนะครับ ช่องทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ช่องทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวไปทำธุระต่อกันนะครับ สวัสดีครับ